ตรงยาวขึ้นเมืองบน ตรงไปทางอะไรอาตี
บัตรแดงไม่หายพี่หายเหรอ
เลี้ยวซ้ายหน้าผ่านอะไรอาตี
เจอแล้วตลอดเจอแล้วงับ
ผ่านหลังเสื้อผ้ากันอะไร ตรงยาวนะไปทางบ้านเขาอ่ะ
เฮ้ยไอโจรไอโจรไล่รถอะไรอ่ะโจร
เลี้ยวซ้าย
สายหน้าแตกไทยแลนด์สายหน้าแตก
เดี๋ยวกูไปแท็กให้ไม่เอาเดี๋ยวกูไปแท็กให้ปล่อยสามสี่ไปเลย
พี่มนต์มหาประชาชนเขาเยอะมากพี่ตอนเนี้ย
ญาติมาช่วยเยอะมาก
พี่ไม่ต้องแท็กก็ได้พี่ยังไงผมว่าไม่น่าหลุด
โอเคไอ้สัตว์กูทิ้ง
เยอะมาก
กูต้องไปแล้วกูทิ้งไปแล้ว
ตุ๋ยครับ
เอ้พี่เคลียร์แล้วเคสเคสไทยแลนด์ดำแล็กไปแล้ว เคลียร์รถเคลียร์รถไม่มีอะไร
ลุงเอ๋อล่าสุดใช่เพื่อนลุงหรือเปล่าอ่ะ
เพื่อนกูไม่เคยเอ๋ออ่ะ
ใช่เหรอไม่ใช่เหรอลุง
ไม่ใช่แก๊งอื่นเขาอุ้มกันเป็นสิบ
ตกใจตกใจไงตกใจ ผมเห็นชื่อไอ้เซิร์ฟขึ้นน่ะลุง
เออว่ะเซิร์ฟเอ๋อว่ะ
อ้าวเหรอเพื่อนลุงเอ๋อเนี่ย
เพื่อนเขาแจ้งมาว่ามีเคสอยู่ตรงตลาดทะเลทราย
บอกแล้วเพื่อนผมมันซ่อนดีประมาณสิบยี่สิบคนลุงจะปล่อยตอนนี้ก็ยังไม่ตายแล้วลุง
บักตายเว้ย เพราะมันไม่ขึ้นจุด
แบบละเว้นลุงไว้ก็ได้นะ
เออก็ดีแล้ว เพราะจุดมันไม่ขึ้นไง
มันต้องเรียกว่าเป็นเพราะ เป็นเพราะพระที่ผมใส่มาวันนี้ดีกว่าลุง
เออเออจริง
มันแรกต่อแรกอยู่แล้วยิ่งลุงลากเออผมเยอะแค่ไหนเพื่อนลุงก็จะซวยตามไปด้วยแค่นั้นแหละ
เออว่ะเห็นด้วยว่ะ
ผมคิดเอาแล้วกันผมให้ลุงคิดนะเนี้ย
เชี่ยของจริง
ไม่บอกศัตรูนะปกติอะ
ได้ยินเสียงผม
ไม่มีอะไรเลยนะ
พี่
ได้ยินใช่ไหมได้
สิบนาทีแล้วลุงปล่อยไปเถอะจริง บัตรประกันผมมีหกสิบใบอะลุงลากไปมันก็ไม่ได้ไม่เสียหายหรอกลุง
ว่าโดนอะไรเซิร์กอะ
ปากฉลามมีสำรองไว้สี่เล่ม
เออรถบัสคืออะไรรถบัสคืออะไรวะ
ลากคนอื่นเพื่อนผมมาดีกว่า
อีกวะ
ที่อะไรรายงานนะอ๋อเนาะ
รายงานหน่อยเป็นไงบ้าง
ยาเคลียร์เพิ่มอีกเคสนะครับ
ได้เคสได้เคสเก็บเคสเลยเคส
อย่าลืม ลืมไปแยกเลยนะ
ศูนย์หนึ่งแปดอยู่โซนแก๊งเตอร์นะกดมาสามสิบวินาทีที่แล้วไปดูให้หน่อยไปดักทางพวกสามสะพานสามพันแล้วก็โซนอุตสาหกรรม เฮ้ยไปทกหนึ่งอยู่ใกล้จีตำรวจเลยเห็นปะ
ของหายปะเนี่ย
หายอะ
สองห้าเก้าเคลียร์นะครับ
สองห้าเก้าคือเคสไทยแลนด์ดำถูกต้องไหมพี่
ใช่
กองเคสสามล้านนี่ไงนะ
ไม่ไม่ไม่ผมบอกว่ามันตอนแรกอะมันกดมาล่าสุดอยู่โซนแก๊งเตอร์จะให้ไปดักพวกสามล้านพวกโซนอุตสาหกรรม
อันนี้วอตอรอป่ะครับ
ครับ ใช่
ตอนนี้เหลือเคสไม่กี่เคสแล้วครับ
เยอะมากครับไม่ได้นับเลย
ถามว่าไม่กี่เคสถามว่าเออไปกี่เท่าไหร่
ใช่หมอเขาผมระบุไม่ได้
โอเคครับระบุไม่ได้
ระบุไม่ได้หมอมันเยอะมาก
ต้องรอต้องรอนิ่งอีกสักพักหนึ่งอะหมอ
ไอ้เซิร์กเป็นไรเอ๋ออะเซิร์ก
อยู่ตู้นู้นลุง
เซิร์กเป็นไรเอ๋ออะเซิร์ก
แค่มาถ่าย
เฮ้ย
คือตลอไม่แจ้ง
ครับเป็นไรเอ๋อ
ครับ
ตกแบบผมตกแบบเออครับ
มีลุง
ผมไปแจ้งเขาแล้วแต่เขาไปช่วยผมใช่
อ๋อเฮ้ยหมอขี่รถดีๆหน่อยเด้
โดนตีสลบไปแล้วแต่ที่ไหนไม่รู้
เอ่อทำคดีต่อได้เลยทำคดีต่อได้เนี่ยตามในรูปอะ
ซันนี่ซันนี่เคสนั้นเรียกอะไรอ่ะ
โรงพยาบาลนะโรงพยาบาล
เรียกอะไรเรียกอะไรเคสนั้น
สองห้าเก้าพี่
เชี่ยรถบักอย่าอย่าบักชิบหาย
เอ่อเคสที่ลงทวิตเตอร์อยู่ข้างสอนอครับเดินเขียว
เชี่ยรถบักไอสัตว์
ยังเล็งเลยนะ
เวรกรรมไล่บอลไอ้เหี้ยแม่งรถบัก
สู้ๆแล้วกันนะลุงนะเออทำอะไรอ่ะลุงลุงทำอะไรอ่ะ
เหี้ยรถบักไอ้สัตว์
ทำอะไรมันไม่ได้แล้วมันออกไม่ได้แล้วลุง
เหี้ยเวรกรรมแล้ว เฮ้ยของจริงว่ะมึงอะ
ผมบอกแล้วไงลุงไม่เชื่อผมเองอ่ะอันนี้ของจริงนะไม่เชื่ออย่าลบหลู่แค่นั้นแหละ
โอเคครับพี่
รอตำรวจมารวบตัวเลย
มีห่อศพนะ
แค่นั้นออกไม่ได้ลุงอย่าพยายามเลยลุงอย่าพยายามเลยไอ้ลงลงเลยอย่าทำอย่างนั้นลุงทำไม่ได้ลุงอย่าทำอย่างนั้นลุงลุงมันรูเล็กกว่าลุงก็เห็นว่ารูมันเล็กกว่าลุง
เหี้ยของจริงชิบหายเลยสัตว์ของจริงว่ะเหี้ยดวงมึงแม่งสุดยอด
พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นจีเองแล้ว
เดี๋ยวฮอดูให้ว่าออกไปทางไหนโดนดักเลย
เฮ้ย
พอพยายามไปแทงให้อยู่
ไอ้แจ็คเอาคนมารับกู TikTok สองดิเร็วๆด่วนๆเลยเอามาเยอะๆเลยกูจะทิ้งศพให้
TikTok
เออ TikTok สองไอ้ TikTok ตรงกลางอ่ะ
ขอขอโลนะ
เอ้ยตำรวจ
ไอ้เหี้ยมึง TikTok สองไอ้แจ็ค
TikTok หนึ่ง TikTok หนึ่งครับ TikTok หนึ่ง
อยู่หลังบ้านดีจีนะ
รถพังด้วยอ่ะลุงมันฟักลุงอ่ะลุง
ดูจากบนหอหน่อยดิว่าเห็นศพไหมเมื่อกี้เหมือนมีศพ
ปล่อยผมลงไปดีกว่ามั้ง
หล่นมาจาก
เดี๋ยวมันจะแสดงอาถรรพ์มากกว่านี้เดี๋ยวลุง
อยู่ศพยัง
สนามบินอ่ะแจ็ค
ศพยังอยู่
ยังอยู่ศพยังอยู่
อยู่บนรถอยู่
ที่แล้วก็เป็นอย่างนี้แหละไม่ยอมฟังผม
ได้ยัง
ตายยกแก๊งอ่ะ
ได้แล้ว
เร็วๆเอาคนมาเยอะๆเลยกูจะโยนศพให้ด่วนๆเออเอามาเร็วๆเอารถมา
สองคนนะที่บ้าน ได้ได้
ไอ้เหี้ยของจริงว่ะ
อย่าเลยดีกว่าลุงแก๊งที่แล้วอ่ะผมเคยเจอเจ็ดสิบแก๊งเอ้ยเจ็ดสิบคนลุมอ่ะผมสิบสองคนอ่ะสุดท้ายเขาเอ๋อกันหมดเลยอ่ะลุงอันนี้จริงนะอาถรรพ์อีกประเทศหนึ่งอ่ะลุงอย่าเลยเชื่อผมไม่คุ้มไม่คุ้มผมรักลุงนะเนี่ยผมเลยบอกลุงอ่ะอย่าเลย
อะไรร่วงก็ไม่รู้อ่ะน่าจะคนนั่งข้าง
เจมมีอะไรเปล่าไอเจมไอจำเรียกไอเจม
ไอ
ไอเจมไอเจมเรียกจ
พูดดิ
เข้าออกไปข้างบ้านทางซ้าย
ไปบ้านเก่าไปบ้านเก่า
เลยตามถนนเลย ลงเหินลง
ไม่ได้หรอกลุงเอ้ย
เออเราส่งให้เพื่อนกูต่อแจ็คถึงไหนแล้ว
ครับ
ถึงไหนแล้ว
สเตเดียมครับ
เออเร็วๆกูรออยู่กูดูอยู่เนี่ยก่อนที่ตำรวจจะมาด่วน
ครับลังลงสะพาน
ๆเอออาถรรพ์บางบอลไอ้เหี้ยกูโดนอาถรรพ์บางบอลเลยสัตว์ไอ้เหี้ยอยากดุเลยสัตว์
อะไรครับเนี่ยผมถึงแล้วเนี่ยตำรวจอยู่ข้างล่าง
ใช่เหรอใช่เหรอมันรอเหรอ
เอาคุย
ไม่ไม่ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยมึงตามมามึงเห็นไหมกูเห็นมึงแล้วเนี่ยเนี่ยด้านหลังมึงแจ็คเนี่ยมึงเห็นไหมกูยืนอยู่ข้างบนสุดเลยอ่ะเห็นปะข้างหน้ามึงอ่ะบนสุดเลยเห็นไหมเดี๋ยวขวามาเออนั่นแหละนั่นแหละรอรับรอรับศพรอรับศพเดี๋ยวปล่อยกิ้งลงไปตรงนั้นเลย
แบบนี้มันไม่ไม่ไม่ได้นะลุงแบบนี้ไม่ทำไม่ได้นะลุง
สุดยอด <laughs> สู้ๆเหลืออีกแป๊บเดียวแจ็คเร็วรีบไปตำรวจมาแล้ว พี่โนเอาคนไปไว้บ้านหน่อยแจ็คโดนไล่
โอเคได้ครับได้ครับ
ด่วนๆเลย เชี่ยรถกูแม่งไอ้เชี่ยโคตรสวยเลยสัตว์ ร่มเนี่ยใช้ได้แล้วร่มเนี่ยใช้ได้แล้วฮะ แต่เมื่อกี้เนี่ยใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่ใน story แต่ตรงนี้ไม่ใช่ story ละ ปัญหาที่กูต้องเอารถออกเนี่ย
แล้ว
แล้วขึ้นมา ขึ้นมาเขากลับหน้ารถแล้วพร้อมออก
ขึ้นแล้วขึ้นรถแล้ว
ระเบิดระเบิดวางแล้วนะวางแล้วนะ
ออกนะ กูเห็นประตูเขาเปิดอ่ะเปิดทั้งสองอ่ะวิ่งจิ้มเข้าไปยิงเราได้ปะ
แท็กซี่ตรงไหนวะ กูไม่มีเบอร์แท็กซี่ด้วยอะไรเนี่ย อ๋อศูนย์ศูนย์เหรอเขาทำเบอร์ใหม่ให้แท็กซี่แล้วเหรอ ศูนย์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  ศูนย์ศูนย์หนึ่งเหรอ อะไรวะ หนึ่ง อ๋อนี่ไง ศูนย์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  ศูนย์ห้า ฮัลโหลครับผมอยู่สนามบินครับผม
สนามบิน
ใช่สนามบินครับเดี๋ยวส่งจีให้
โอเคครับ
เอ่อขับมาตรงสนามบินเลยครับเหิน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 ไอ้เนี่ย เหิน TikTok สองอ่ะรู้จักไหม
อ่า ไอที่มันขึ้นไป ตรงสะพานหรือเปล่าครับ หรืออันนึง
ตรงมาก่อนมาสนามบินก่อนนะครับ
โอเคครับได้ครับ
รออยู่ แจ็คเป็นไงบ้างวะ รอดไหมเนี่ย อาถรรพ์บางบอลนี่แม่งแรงจริงว่ะไอ้เหี้ยเหินแบบเหินร้อยครั้งไม่เคยเข้ามาตรงนี้เลยนะไอ้เหี้ย ไอ้แจ็คเกมมันเนี้ยไอ้สัตว์ น่าจะเกมวะพี่โนไอ้แจ็คเกมปะ
ฮะ
ไอ้แจ็คเกมไหม
ไม่นะยังไม่เห็นมีเข้ามาที่บ้านเลย
ใช่เหรอ
เตรียมคนมาที่บ้านแล้วใช่ใช่
ไอ้บอยกูกลับมาแล้ว กูกลับมาแล้วจ้า มันคิดว่าไอ้เหี้ยมันดีใจกรี๊ดเลยนะไอ้สัตว์ไอ้บอลอะแบบว่ากูติดอยู่แล้วนะ ดีนะกูมีหัวสมองไอ้สัตว์ กระโดดลงไปกูโดนใบได้ดอนนี้อ่ะ อยู่ไหนแจ็คมาละว่างละ อยู่ไหนอะ
ลุงให้ไปเจอที่ไหนครับ
เออสนามบินก็ได้จุดโดดจุดโดดสนามบิน
จุดโดดสนามบินที่เดิมที่ตามมารับผม
ดี ดีจีกักตัวตำรวจนะสี่คน
ไปเคลียร์เอาอะ
ตำรวจโดนกักตัวแล้วนะสี่คนบ้านดีจี เขาให้เรายกเลิกคดีเพื่อนเขา ที่อุ้ม
แจ็คขึ้นมา
จะถ่วงให้
โอ้ ย สวย
ไม่อยู่พี่พี่เม้งน่าจะเป็นหนึ่งในนั้นที่โดนอ่ะ
พี่แหลมป่ะ
โดนหมดเลยน่าจะสี่คนอ่ะ เขาเขาให้พี่เขาถามพี่ว่าให้ยกเลิกคดีไหมถ้ายกเลิกเขาจะปล่อยแต่พี่บอกว่า จะยกยังไงอ่ะ
พี่อ่ะแต่ครับไม่รู้นะแล้วแต่พี่แล้วกัน
ซ้ายผัดแจ็ค
ใช่ไม่ใช่เจอไปหมดแล้วไง
เกือบร้อยลงอีกนิดเดียว
เราไม่คุยนะอย่างเงี้ยเอาไงแล้วแต่ตัวเองอ่ะ
ทำรถ
แค่นี้ก่อน พี่เราเหลือเยอะไหมตอนเนี้ย
ไม่ได้ครับลุงดีเลยครับดีเลยดีเลย
โอ้โหตำรวจสุดยอดมันไปนู่นแล้วลงนู่นละเหินลงน้ำไปนู่นละ
มาแล้วทันทันทัน แจ็คขึ้น ยิงดิ
มีพี่แรปพี่เม้งอยู่ปะฮัลโหล
เขาน่าจะอยู่ในบ้านพี่
หนักแล้ว
ช่วยกูตัดสินใจหน่อย ว่าเนี่ย
ยังไง
อ่าพี่
พี่เม้งอยู่
อยู่
ไอ เมื่อกี้
แล้วลุงดูมันจอดซ่อมรถโอเค
พี่แล้วทีนี้ หมอ
รถมันจะพังไงมันไล่ไม่ทัน
มันมีกดเอ๋อเลยได้ไหมลุงแบบกดแล้วเอ๋อไปเลยตอน ไม่อยากอยู่แล้วดูมันขับอ่ะตำรวจอ่ะ
กี่นาทีอ่ะ
มึงก็ไปไล่เองสิไอ้เหี้ย
ไม่ปิดคิวแล้วครับเขาเข้ามาได้เลย
มันขับรถถอยหลัง
แจ็คขอเลขสี่เลยเนี่ย
แทนที่มันจะขับรถด้านหน้า
เออกล่องซ่อม
ในในกรณีของพี่เซิร์กอะของพี่เซิร์กก็คือ เขานอนเออนอนจนเออเข้าตู้อะพี่คือหมอไม่ยอมไปชุบเขาอย่างเงี้ยพี่เราเขาบอกให้เอาเราออกจากตู้อะต้องเอาออกปะหรือปล่อยเขาไว้งั้นคือมันก็เออเหมือนกัน
เคสที่ผมเคยว่ายน้ำตามลุงแล้วผม จมน้ำตายแล้วไม่มีคนมาช่วย
อันนี้ต้องถามพระเจ้า
ไม่ทำตามลุงเลย
ไม่เขาจอดวางเข้ามายิงอะเมื่อกี้ไม่จอดซ้อม
เออเขาจะขวางทางวางสไปแท็บหรือเปล่าไอ้บอล
ขับรถถอยหลังไล่อ่ะลุงรถข้างหน้า เขาเอารถถอยหลังอะหันหลังรถแล้วก็ พี่อ่ะโคตรโง่อ่ะ
เพื่อนรักไปไหนอะเมื่อเดินเห็นเพื่อนรักมาอยู่นะ
เป็นรักผมปลาฉลามหายถาวรมันงอม
หาผมไม่เออ
ไอ้เหี้ยเมื่อวานนี้คนมั่นใจเลยนะแต่ตอนมันวิ่งเข้ามาแทงอะ
ตำรวจเขาแล้วว่าสามวันแล้วเขามาทำอย่างนี้ได้อะลุง
อะไรวะ
เพราะเขาตัดสินไปแล้วว่าสามวันแล้วอยู่ดีเขามาเปลี่ยนเป็นถาวรอ่ะ
ใช่เหรอไม่มันกำหนดไอ้นี่หรือเปล่ากำหนด
เขาฟันธงไปก็ประกาศแล้วว่าสามวันแล้วอยู่ดีเขาก็มาเพิ่งมาเปลี่ยนเมื่อเช้าตอนบ่ายเนี่ยครับว่าถาวรครับ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่คุยเขาเอง
มึงก็ไปคุยกับเขาดิกูจะไปรู้อะไรอ่ะกูก็โดนสามวันเหมือนกับพวกมึงอ่ะให้กูโดนวันหนึ่งมั้งโดนทันอ่ะหนึ่งครั้ง
มันกำลังจะไปแล้วนี่ไงของผมเนี่ย แต่อีกนานผมหกสิบสามใบอ่ะลุงถ้าลุงลากไหวก็
เฮ้ยสบายกูลุง ลุงจำลองไอ้ลุงอะไรวะลุงบุญส่งอ่ะมีประมาณสี่สิบใบโดนพวกกูอุ้มอ่ะแป๊บเดียวอ่ะ
แต่ผมหกสิบไงลุงผมเพิ่มขึ้นมากกว่านั้นไง
เวลาเฮ้ยพวกมันอยู่ข้างหลังปะวะน่ะ
พวกเราพวกเรา
เอาเหรอซื้อกล่องซ่อมด้วยแจ็ค
ช่วงเติมนานเลยวะ
มึงเติมหรือมึงหลับอ่ะ เฮ้ยเอาศพมาคุยกันดิ เอาดิแล้ว ใครวะอีกคนหนึ่งอ่ะญาติใครอ่ะญาติมันปะ
ครับ
ปั่นจักรยานล้มตาย อย่าปั่นหนีผมมาไอ้เหี้ย
เสือภูเขาพี่เสือภูเขา
ไอบอลคุยดิญาติมึงอ่ะ
หรอไอ้ตบนั้นอะใครอะหรอ
โฮปเองพี่โฮปเอง
เวรเอ้ย
เอาสองไหมครับลุง
จักรยานผมมันแรงว่ะ
เอามาก็ได้มามึงจะได้ไปช่วยเพื่อน เหลือกี่นาทีอ่ะ
เพิ่งอุ้มมาเมื่อกี้เลยหมดหมดน่าจะสามแปด
มึงไปเหอะกูเหนื่อยไอ้เหี้ย ให้กูทำอย่างอื่นบ้างไอ้สัตว์ ตอนที่ขวัญด้วยแจ็ค เอ็กเอหนีทันปะ
ได้อยู่ความเร็วแต่ผมเหินพลาดนะ
มึงโชคร้ายเว้ย
มันเหลือสี่นาทีแล้วอ่ะลุง
มึงโชคร้ายบอลเพราะว่าแก๊งอื่นมันตีกันสิบกว่าเคสสิบห้าเคสอ่ะ แล้วมึงไม่มีบ้านด้วยไง ถ้ามึงมีบ้านมึงก็เห็นจุดเพื่อนอ่ะช่วยเพื่อนช่วยได้ไง
ถ้าผมเอออ่ะพี่ผมไม่อยู่เฉยผมได้ด้วยพี่ผมปวดเลยนะผมบอกให้ เขาเป็นพวกแท็กซี่อ่ะเขาแท็กซี่แล้วเขากล้าเปิดได้หมดอ่ะ
ไอ้
เรื่องจริงด้วยอันนี้อันนี้จริงเดี๋ยวแล้วแต่ลุงอ่ะถ้าลุงทำผมก็แล้ว
ใครวะลูกพี่มึงอ่ะ
ตอนแล้วอ่ะ
เขาได้กลับมาแล้วเหรอ
ได้กลับมาครับแต่ว่าได้เป็นแท็กซี่ครับ
ก็ไม่เห็นรายชื่อเลยอ่ะ
กลับมาแล้วไอ้นี่ไอ้ตอตตี้กลับมาแล้ว
ใช่เหรอไอ้แจ็คมึงเห็นด้วยเหรอ
ลองไปดูดิ
ไม่เห็นนะ กูไม่เห็นนะ
โอ้สุดยอดเลยว่ะตำรวจไม่ไล่ทันฮะ
เดี๋ยวกูพามึงไปทำงานด้วยเลยบอล คนแรกกันดีกว่าแจ็ค
พอแล้วลุงเออเลยมันมันไม่ได้มันอกดยังไงวะผมพร้อมไปเลยตอนเนี้ย ไม่มาแล้วอ่ะมันหมดความหวังมันเหมือนแบบเหมือนมันซื้อใจผมอะมาให้ความหวังแล้วก็ไปอะท้ายอะ มันจะรอดหลายเคสละ
อยู่ดีๆก็ดีอยู่แล้ว
ยอมแพ้แต่ตำรวจมันขับรถถอยหลังไล่แล้วลุงเอ้ย ต้องไล่สมองขนาดไหนอะ
ไม่เขากลัวโดนยิง ใจขอหน่อย
เออมึงไม่เข้าใจเขาหน่อยเลยอ่ะ ถ้าเป็นพวกมึงอ่ะพวกมึงเป็นตำรวจอ่ะทำไงอ่ะจีบสาวไอ้สัส
ไล่เลยผมผมยิงแล้วแล้วแล้วมีคนตะโกนมาว่าเอ้ยตำรวจยิงบนรถได้ไงผมบอกผมไม่สนครับแล้วก็จับเข้าคุกเลยผมรักชีวิตคนไงผมเห็นชีวิตคนสำคัญกว่าอยู่แล้ว จริงถ้าเป็นผมอ่ะ
แล้วมึงไปทำอะไรไอ้ตีให้กดไอ้ตีกดอะไรขนาดนั้นอะ
ยังไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้ผมยังงงอยู่เลยยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย เพราะผมยังไม่ทำอะไรเลย
ไอ้ตีมันบอกว่าจะตัดจะตัดมึงออกจากมรดกแล้วอะ
ผมยังไม่ทำอะไรผิดเลยลุงผมไม่รู้เลยเนี่ย
ไอ้ตีมันมีมรดกมรดกพันล้านอะมันบอกมันไม่แบ่งให้มึงแล้วอะ
ผมไปคุยกับเขาเขาไม่คุยกับผมอะ น่าเป็นเพราะกิจกรรมผมหรือเปล่าลุง
อะไรวะกิจกรรมมึงอะไรอะ
ผมรักผู้เล่นใหม่ไงผมก็เลยแบบทำพวกกิจกรรมถามตอบอะไรเงี้ย
เออแล้วเป็นไงอะ
ตอบได้แจกล้านอ่ะผมก็ทายคำถามง่ายๆได้ผมก็แจกตังค์นะ ถ้าตอบได้สามข้อได้ล้านหนึ่งอ่ะแต่ถ้าตอบผิดก็ตาย
แล้วมันตอบถูกแล้วมันให้ได้มึงให้ปะ
ให้ให้ผมให้ผมให้แต่ว่าเขามีสิทธิ์จะเล่นต่อว่าจะพอถ้าได้หมื่นหนึ่งแล้วพอก็ได้หมื่นหนึ่งไป มันโลภไง โลภก็เลยต้องตายครับ ลุงเอ๋อแล้วครับเนี่ยนาทีเดียวละไม่รอดละ
ทุกคนครับมาช่วยไว้อะไรหน่อยครับผม กำลังจะมีคนตาย ช่วยไว้อะไรหน่อยครับ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล อยู่ไหมฮะ
ไม่มีใครสนใจเลย
เฮ้ยแท็กซี่มาทำเหมืองเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยเห็นตอนติป่ะ
ช่วงว่างงานครับ
ลุงเห็น
ไม่เห็นเลยครับ
เออเนี่ยเขาไม่เห็นเลยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เขายังไม่เข้ามาเขายังไม่เข้ามา เขาอยู่ในรายชื่อโดนปลด
ไม่เดี๋ยวผมเหมือนเห็นว่าเขาประกาศอีกทีหรือเปล่าครับ
ออกมาราธอนหรือเปล่าเนี่ย
เขาบอกว่าเขาอยู่ที่เนี่ยเขาอยู่ยากอะลุง ที่ที่เขาอยู่ตอนเนี้ยเขาเขาเหมือนเขาจะน่าจะชอบแบบว่า แบบนั้นมั้งแบบอำนาจเยอะอะเขาโดนใบแดงแปดใบแล้วเขายังไม่บินเลยเขาบอกเนี้ย ใบที่เจ็ดดิใบที่เจ็ดเจ็ดใบแล้วอะเรื่องจริงนะเนี้ยเจ็ดใบแล้วไม่โดนแบน
กู
เท่ไหม
ไม่ได้ซัมเดย์ใช่ไหม
ไม่ลงสุดไหม ใช่สุดสุด
กูคุยกับซัมเดย์อยู่เขาบอกว่าก็สงสารนะก็ไม่ได้อยากแบนนะ
แล้วผมเอาคืนแน่
เขา